ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันศุกร์ที่ 26 มกราคม
ค่ากล่อง
2567 เนาะพี่น้องเนาะ วันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่ 578 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็คือเป็นอาจารย์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็สรุปแล้วพี่น้อง ครับมื้อวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 24 มกราคม 67 ลาวพัฒนาออก 807 380 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 73 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ 578กสิได้คือกันพี่น้อง เห็นไหมครับงวดวันพุธที่ 24 ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะลาวพัฒนาปู่ 578 บนล่างวิ่งรูด 0 กับ 1 0 กับมาพี่น้อง แต่ว่ามี 05 06 07 ปู่มันจับคู่ให้ เลขเปิดออก 80 นะครับเนาะ ครับ เอาถ้าเบิ่งเลขวิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะครับปู่ 578 เลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีของปู่นะครับ เอาโปรแกรมพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
เขาได้วิ่งอยู่ครับ
เลขวิ่งปู่บ่ค่อยหลุดดอกเดินดีอยู่
สายวิ่งสายรูดบ่ควรผ่านเลยแหละ
ครับผลงานงวดที่แล้วครับพี่น้อง FC เขาเลขวิ่งนะครับ0นะครับ กับ1แต่ว่าเขาแต่เลข0เนาะชุดจับคู่ก็บ่เข้าครับ
ครับลาวพัฒนาปู่ 578 นะครับ ครับบนล่างวิ่งลูด7กับ8นะครับ ครับมาเบิ่งปูจับคู่นะครับเนาะ จับคู่หลัก7 70 72 76นะครับ ครับส่วนหลัก8นะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง80มาอีกแล้ว80 82 86นะครับ6ชุด6หางคือเก่า
เลขวิ่งเด่นสำคัญบ่พ่อแต้ม
แม่น ก็มีตัวกันนำพี่น้อง กันเบิ้ลกันเป่าเนาะครับเนาะ กันเบิ้ล0 0 6 6 2 2ครับ ระวังเนาะพี่น้องเนาะตัวเบิ้ล วันศุกร์ บ่แน่นะครับนะเธอเบิ้ลเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็โอปูเพิ่นก็บ่ได้เน้นให้ได้อพี่น้องเด้อ หลัก7กับ70 72 76นะครับ หลัก8กับ80 82 86ครับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันที่26วันศุกร์ที่26มกราคม2567ลาวพัฒนาปู่578ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8นะครับ ครับจับคู่70 72 76 80 82 86กันเบิ้ลกันเป่าพี่น้อง00 66 22เนาะพี่น้องเนาะ เอาที่สำคัญมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่578เนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ ครับเอาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม